ตกใจ ฮะ อะไรนะ พอดีมันไปยืนอยู่ตรงนี้พอดีไม่ใช่อะไร จะผายมือเฉยๆไม่ได้ตั้งใจเลยจริงๆ ก็ หมดช่วงของเราแล้วแหละเนาะ ตัดอารมณ์ไปไหม <laughs> ยังไงดีฮะ
จัดไปฮะ อยากได้ยินเสียงคำว่าเอาอีกฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวนี้ไม่ไม่อินเทรนด์แล้วฮะคำนี้ต้องเอาอยู่ เอาอยู่ หนึ่งสองสาม เอาอยู่แล้วแล้วเราจะเล่นเพลงอะไรกันดี เอาไปเป็น นิดนึงแล้วกันเนาะออเดอร์นิดนึง อ่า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  ต้องให้หาเรื่องพูดอีกแล้วนะ ก็อย่างที่ อย่างที่พิธีกรเมื่อกี้บอกนะฮะว่า ใครอยากจะทำอะไรก็ เต็มที่ ยังไงก็ได้ เราไม่บังคับ
อยากเห็นคนลุกขึ้นมาเต้นนะครับเพลงนี้ ลุกสิลุกสิ ลุกสิเรา
โหดเหลือเกิน บางเวลาฉันเข้าใจ บางเวลาไม่เป็นใจ ไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งมันไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแต่เธออยู่ในความฝัน มีเวลาดีๆก็พอให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น เวลาใจ เรียนรู้ ว่าเวลาไม่เป็นไรแต่เธออยู่ไหน ภาวนาฉันเข้าใจ กันไป ภาวนาไม่เป็นใจ ก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งก็ไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแต่เธออยู่ในความฝัน มีเวลาดีๆก็พอให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น เวลาไม่เป็นไร บางเวลาฉันเข้าใจ ภาวนาไม่เป็นใจ ไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งมันไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบาย ในความฝัน มีเวลาดีๆก็พอให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น คิดถึงฉันสักครั้งมันไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแต่เธออยู่ในความฝัน มีเวลาดีๆก็พอให้ฉันได้ฟังขอเธออยู่เท่านั้น รักกันเบาๆ รักกันเบาๆ รักกัน ให้ต
ขอเสียงปรบมือดังๆกับ Singular ครับ นะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเชิญทั้งสองท่านบอกแล้วว่าเราจะได้ใช้ออกซิเจนร่วมกันนะครับ หลังจากที่ทำให้พวกเราแล้วก็ทุกๆท่านที่ฟังนี้เคลิ้มไปตามๆกัน เดี๋ยวจะดูว่าโอ้ จะอยู่ที่ตรงกลางเลยครับพี่ครับ มันดูแย่ก็ตรงที่ผมมายืนข้างๆพวกพี่นี่แหละครับ เอ่อโทษทีครับพี่ผมผิดมากไหมที่หน้าตาไม่ดี นี่อยู่บ้านใช้ครีมโดมใช้โฟมณเดชน์แล้วนะ ทุเรศไหมครับ
ถ้าถ้าอร่อยก็ไม่ผิดนะฮะ
โอเคอ่ะ ท่าทางว่า
คิดมากก็ดี
เอ่อโทษทีนะครับแฟนกับ Singular นี่นั่งไวกิ้งหรือรถไฟเหาะอยู่ครับ เหมือนนั่งไวกิ้งอยู่ตลอดเวลานะครับอ่ะถ้างั้นก่อนจะไปถึง โอเคโอเคอ่ะถ้างั้นครับอย่างแรกเลยครับอยากรู้ว่าปกติได้เคยมาเล่นคอนเสิร์ตหรือว่าเล่นแบบใกล้ชิดสนิทสนมใช้ออกซิเจนร่วมกันแบบนี้บ่อยไหมครับ
ครับ ก็ ก็บ่อยครับ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ใกล้ชิดมากที่สุดครับผมก็ต้องขอบคุณทาง
ใช่
Sony Ericsson มากๆครับผมที่ให้โอกาสพวกเรา
อ่า
แต่ แต่ต้องขอโทษด้วยฮะเขาบอกว่างานเขาแบบเป็นอะคูสติกใช่ไหมฮะ
ครับ
จัดเต็มฮะ
จัดเต็ม
จัดเต็มตลอด
อะไร ใช่เหรอครับเมื่อกี้ผมยืนฟังอยู่ข้างๆบอกว่าถ้าเกิดมีคอนเสิร์ตใหญ่กีตาร์อีกสิบกว่าตัวจะขนมาหมดไม่ใช่เหรอครับ
ก็เดี๋ยวซื้อเทเลอร์ก่อนนะไปขนกีตาร์อะไรเงี้ย
อ๋อ
เงินใครอ่ะ เงินใคร
เงินวงเงินวง
โอเค แล้วงั้นถ้างั้นตามมาถามต่อก่อนจะรู้ว่าเป็นยังไงแต่อยากรู้มากครับว่าเพลงที่เพิ่งจะปล่อยมาให้เราได้ฟังล่าสุดนั่นก็คือเพลงนิรันดร์นะครับผลตอบรับเป็นยังไงครับพี่สิงห์ครับ
ผลตอบรับอะ จะให้เราพูดเองก็กระไรอยู่นะ
จะพูดเองก็กระไรอยู่ใช่ไหมครับดีไหมครับ
กระไรอยู่
ฟังทุกวันก่อนนอนไหมครับ ก่อนอาหารสามมื้อไหมครับ ก่อนตื่นให้ปลุกด้วยนิรันดร์ไหมครับ เออนะ
แล้วแล้วตื่นไหมฮะ
ตื่นไหมไม่ตื่น เออนะถ้างั้นก็แปลว่าเชื่อแล้วครับว่ากระแสตอบรับดีมากกับเพลงนี้นะครับและที่อยากรู้แล้วครับว่าอัลบั้มใหม่เนี่ยจะมีให้เราได้ฟังเมื่อไหร่ครับ
ก็ต้นปีหน้าเหมือนกันครับ
ต้นปีหน้าก็คือจะขายในคอนเสิร์ตเลยใช่ไหมครับ
ก็ ถ้าถ้าทำทัน
ถ้าทำทันนะถ้าทำทันจะขายในคอนเสิร์ตเลยนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ทันจริงๆเนี่ยก็รอติดตามผลงานต่อได้นะครับถ้างั้นอยากรู้แล้วครับว่าในคอนเสิร์ตที่จะบอกว่าเต็มรูปแบบเนี่ยต้นปีเนี่ยมีอะไรพิเศษไหมครับพอจะแง้มแย้มให้เราได้เห็นหน่อยได้ไหมครับ
เมื่อตะกี้ที่เล่นไปนี้ยังไม่แย้มพอ
โอ้
โอ้ตาย
แม่ ผมเมื่อกี้ผม ด้วยความโง่เขลาเบาปัญญาก็นึกว่าต้นปีผมจะได้เจอเลนหรือเปล่าหรือว่า ผมจะได้เจอไมเคิลหรือว่า หรือต้องไปรอดูที่เชียงใหม่อย่างเดียว
ไม่ได้ก็ เดี๋ยวที่เชียงใหม่เขาทำยังไงก็เดี๋ยวเราก็จะให้เขามาจัดที่คอนเสิร์ตได้ครับที่นี่แหละ
มันมันแก้ตัวนิดนึง มันมันหนาว
มันหนาว
มันหนาว
มัน
มันหนาวครับมันต้อง
มันมันหนาวเป็นไงครับ
อากาศมันหนาวมากก็เลยต้องออกกำลังกายนิดนึง
อ๋อ พอแล้วแล้วรู้สึกดีขึ้นไหมครับได้ออกกำลังกาย
เข้าใจไหม ก็ตอนตอนนั้นก็ดีฮะ
ตอนนั้นก็ดีแปลว่าไม่ตอนนั้นได้ออกกำลังกายก็ดีแปลว่าตอนนี้รู้สึกไม่ดีใช่ไหมครับ
ไม่
ถ้ารู้สึกไม่ดีจะได้ให้ออกกำลังกาย
ก็ ตอนนั้นก็ดีฮะ
คุณคุณมาแตะต้องตัวผมทำไมครับเนี่ย
ไม่ได้นะครับ นี่ คนเหนือก็ว่าเสียผีนะครับ
เดี๋ยวผี
เสียผีนะครับนี่คนเหนือเสียผีนะครับไม่ได้เลยนะครับ
แค่เนี้ยเป็นธรรมดาครับ หนักกว่านี้มีมาแล้ว
มีมากกว่านี้อีก
มันเพื่อนกันมันคิดอะไรมา
อ๋อ อ่ะนะครับถ้างั้นแปลว่ามากกว่านี้ก็มีแน่นอนครับเพราะว่าวันนี้ทั้งสองคน
อะไร มากกว่านี้คืออะไรครับ
คือคิดอะไรกันอยู่ผมบอกว่าไม่ได้มีแค่ความสุขแค่นี้ครับเดี๋ยวจะมีของมาแจก
อ๋อ
มากกว่านี้คิดไปนู่นนี่คิดคิดเหมือนที่ผมคิดใช่ไหม เออนั่นแหละ โอเคครับอย่างที่บอกครับว่า
ผมเจอเรนฮะเรน
โอ้ ถ้างั้นต้องให้ถอดเสื้อโชว์ซิกแพคหน่อยครับ หรือว่าพี่จะโชว์ big back ดีครับ ผมจะได้ไปทำคันกั้นน้ำพี่บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นผู้ใหญ่นะเว้ยเล่นยี่ได้ไงวะพี่ผมขอโทษนะครับอ่ะวันนี้นะครับมีสองรางวัลนะครับจาก Singular นะครับรางวัลแรกจะเป็นเสื้อทีเชิ้ตนะครับเสื้อตัวนี้นะครับเราทำขึ้นมาในวาระพิเศษในครั้งนี้นะครับก็คือเพื่อจะช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม ใครที่บริจาคตั้งแต่สามร้อยบาทขึ้นไปก็จะได้เสื้อตัวนี้เลยนะครับแต่ต้องบอกว่าเสื้อตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่มีแขนซ้ายข้างเดียวนะครับ เพราะอีกข้างไปทำเป็นแขนขวาแล้ว นะครับ พี่พี่บอกกูแม่งมุกอย่างนี้ยังได้อีกอ่ะใช่ครับวันนี้จะแจกเสื้อตัวนี้เป็นตัวแรกสำหรับคนที่บริจาคกับเรามาดังนั้นเมื่อกี้ใครบริจาคบ้างครับยกมือหน่อยอ๋อ ใครยังอยากจะบริจาคเพิ่มไหมครับ เดินไปบริจาคด้านหน้าครับรายชื่ออยู่ตรงนี้แล้วไม่สนใจครับ โอเคอ่ะหนึ่งรางวัลสำหรับเสื้อทีเชิ้ตที่มีลายเซ็นทั้งซินและนัท สบายใจได้ลายเซ็นนี้ซักน้ำออกไหมครับ ดังนั้นอย่าไปซักนะ และผู้ที่ได้รับรางวัลเสื้อทีเชิ้ตใส่ไปยืดได้ทั่วราชอาณาจักรคือ คุณสมชนกปัญญา ปัญหากับปัญญาอ่านไม่ออกอะไร พี่ครับพอดีผมเรียนมาไม่จบช่วงท้ายครับ เรียนแค่ปีสองปีสามปีสี่ไม่ได้เรียนต่อคุณสมชนกปัญญา
ปัญญากาวินใช่ไหม
ปัญญา Sony Ericsson Sony Ericsson ครับ
กาวิน
คือถ้าอ่านไม่ออกบอกไม่ได้ต้องใช้คำว่า Sony Ericsson คุณสมชนกปัญญา Sony Ericsson Sony Ericsson ครับ มีไหมครับไม่มีผมถือว่าสละโสดนะครับ สี่นะครับนับหนึ่งนับสองนับสามสละ เห็นแล้วครับผมอยากให้พี่ เดี๋ยวเดี๋ยว รับไปก่อนเลยครับเสื้อที่มีตัวเดียวในโลก ตัวอื่นไม่ใช่ตัวนี้ครับ ตัวนี้มีตัวเดียวในโลกครับ นะครับยิ้มดีๆครับเพราะเรามีการหักภาษีหน้าที่จ่ายนะครับ ยิ้มไม่สวยหักภาษีเพิ่มนะครับ โอเคครับขอเสียงปรบมือกับคุณพี่สมชนกด้วยครับ ถือเป็นการสกัดดาวรุ่งครับเพราะว่ารางวัลใหญ่รออยู่นี่ครับ นะครับรางวัลใหญ่จะเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ Sony Ericsson นะครับต้องบอกว่าอันนี้เอาไปใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวซื้อซิมใส่ได้เลยครับใส่ใจลงไปเพราะว่า Sony Ericsson เราตั้งใจที่จะ ให้ทุกคนได้ใช้กันและที่สำคัญครับมีลายเซ็นของทั้งศิลป์และนัทด้วย
ฮะเลอค่ามาก
นะครับ เลอค่ามากนะครับ ยิ่งยิ่งกว่าเพชรต๊อกกวงนะครับเลอค่าอมตะนะครับเป็นโทรศัพท์โซนี่
ๆพี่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 แจ๊คครับ
โอ้โห โอ้ พี่พี่ก็บอกเรียกอย่างเงี้ย อ่ะนะครับใครจะเป็นผู้โชคดีครับที่จะได้รับ Sony Ericsson รุ่น Live with Walkman นะครับที่มีลายเซ็นของทั้งสองคนและ ผู้ที่ได้รับรางวัลโทรศัพท์ในค่ำคืนนี้ ได้แก่ แก่จริงหรือเปล่า คุณขวัญสุดาชาติสม คุณขวัญสุดานับหนึ่งคุณขวัญสุดานับสองคุณขวัญสุดานับสาม แหม กะว่าจะนับให้ได้สาม อ่านะครับยิ้มสวยๆหักภาษีหน้าที่จ่ายหน่อยครับ นะครับถึงขั้นตัดกล้องหมดซุดเลยเหรอครับโอเคเนี่ยพี่ครับให้รางวัลโทรศัพท์ไม่ได้จับมือนะครับ เสียผีนะครับเสียผีนะครับ นะครับโอเคนะครับวันนี้ก็เรียกว่าเราก็ได้ฟังเพลงนะครับรวมถึงรับของรางวัลจากสองหนุ่มของเราไปแล้วเดี๋ยวให้ไปพักก่อนเพราะเดี๋ยวช่วงท้ายจะมีเซอร์ไพรส์มาด้วย ขอบคุณมากครับเซอร์ไพรส์มาด้วยครับขอเสียงปรบมือกับ Singular แม่ เสียง